รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับ เช่นเคยนะครับ เรายังคงจะมาทำหน้าที่ขับเคลื่อนความฝัน และก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมสำหรับไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้ครับ ผมเชื่อนะครับว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านนั้นรู้จักกับเขาคนนี้เป็นอย่างดีแหละครับ เพราะว่าเรามักจะเห็นผู้หญิงคนนี้ในฐานะของพี่หมอนในละครซิทคอมเรื่องเป็นต่ออยู่เป็นประจำ แต่นอกจากการที่พี่หมอนนั้นจะเป็นนักแสดงที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าพี่หมอนนั้นทำงานเบื้องหลังอื่นๆ อีกเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเขียนบทละครเอ่ยหรือแม้กระทั่งการกำกับการแสดงนะครับ วันนี้ครับพี่ผอูนจะมาเล่าประสบการณ์ที่เขาทำงานมาตลอดทั้งชีวิต ว่าเขาได้ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้าง มาดูกันสิครับว่าจะเหมือนกับบทละครที่เขาเขียนหรือเปล่านะครับ ไปชมชีวิตที่น่าสนใจของไอดอลของเราในวันนี้กันเลยครับ คุณผอูน จันทรศิริเชิญครับ
สนับสนุนโดย Full LED Slim TV ครั้งแรกจาก LG Infinia
พี่คิดว่าการกำกับการแสดงนะมันเป็นสิ่งที่ใครๆก็ทำได้แต่ว่าทำให้ดีเนี่ยมันยาก วิชาชีพเนี่ยนะคะประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญมากเราต้องถามตัวเองตลอดเวลาว่าตอบคำถามทุกคำถามได้หรือยัง เพราะว่าการเป็นผู้กำกับเนี่ยมันต้องรู้หมดบางทีเราอาจจะไม่ต้องลงมือไปทำเองก็ได้แต่ว่าเราต้องรู้เพื่อที่จะให้จะได้ตอบคำถามเขาให้ได้
สวัสดีครับพี่ประอูนครับจริงๆพี่ผอูนเข้ามาอยู่ในวงการในฐานะของนักแสดงก่อนหรือว่าผู้เขียนบทก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ พี่จบอักษรศาสตร์จุฬานะคะแล้วก็เรียนวิชาละครเป็นวิชาโทก็จะเรียนวิธี
ครับ
ผลิตละครขึ้นมาเรื่องนึงแต่เป็นละครเวที
เล่นละครตั้งแต่สมัยตอนเรียนอยู่อักษรเลยป่ะครับ
ตอนอยู่อักษรเนี่ยไม่ได้เล่นนะคะแต่เป็นทำงานเบื้องหลัง น้องต้องเข้าใจคณะอักษรเนี่ยเป็นคณะที่มีแต่ผู้หญิง
ผู้หญิงสวยด้วย
ถูกค่ะแล้วพี่จะได้เล่นไหมนะคะน้องพี่ก็ต้องไปปีนทำไฟ
เฮ้ยพี่ประอูนก็ <laughs> พี่ผอูนก็สวย
เฮ้ยน่ารักแล้วเราเนี่ย ตอนรุ่นพี่ๆเนี่ยนะคะตอนทำก็จะชอบทำละครที่มีผู้หญิงน้อยๆแล้วก็ผู้ชายเยอะๆก็ต้องไปเอาผู้ชายของคณะอื่นมาสำหรับผู้หญิงที่เหลือของคณะก็ไม่รู้ทำอะไรก็มีนางเอกนางรองไปนอกนั้นก็ไปกวาดพื้นไปทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นพอเรียนจบปุ๊บก็มีโอกาสได้เล่นละครเวทีซึ่งมันเป็นเวทีเล็กๆตอนนั้นที่โรงแรมบนเทียนเขาจะเป็นรุ่นบุกเบิกเลยนะคะเขาทำละครเวทีมีคนดูประมาณ200คนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ในวันที่เล่นละครเวทีนั้นเล่นเรื่องอะไรครับ
คือเล่น เรื่องขอรับฉันนะคะแปลมาจากขอรับฉันคือคอร์รัปชันนะคะแปลมาจากเรื่องฝรั่งเรื่อง
ขอ
Inspector General อะไรเงี้ย
พี่ปูนรับบทเป็นอะไรครับในเรื่อง
ก็จะเป็นลูกสาวเจ้าเมืองคือตอนนั้นอะสมัยนั้นพี่จะเหมือนทอมมากแต่แล้วบทที่ได้รับเนี่ยมันเป็นเด็กเด็กคิคุคิคุแล้วก็
ครับ ครับ
innocent ไม่รู้อะไรเลยแอ๊บแบ๊วแอ๊บแบ๊วอย่างแรงแล้วก็ทีนี้เราต้องเล่นที่มันแบบตรงข้ามกับตัวเราอย่างรุนแรงอะไรเงี้ย
ใช่ แบบ <laughs> ครับ
พอเล่นออกมาได้เนี่ยประสบความสำเร็จคือคนชอบมากเขาก็เลยชวนมาเล่นละครโทรทัศน์
ใครชวนครับ
มีคุณเล็กภัทรวดีนะคะตอนนั้นคุณเล็กภัทรวดีนี่ทำละครโทรทัศน์ให้ไนท์สปอตที่ช่อง9นะคะแล้วก็บุกเบิกจนละครโทรทัศน์ช่อง9ตอนนั้นดังมากขณะเดียวกันสมัยนั้นมีรายการหนึ่งซึ่งดังเหมือนกันคือวิก07ซึ่งตอนนั้นเขาจะทำเป็นเหมือนละครเวทีแต่เอาไปฉายในทีวี
คุณครูเล็ก ครับ
นะคะเขาก็ทั้งสองทั้งคุณเล็กทั้งพี่แหม่มพี่ไรวันเนี่ยซึ่งทำวิก07เนี่ยเอา
ครับ
character จากละครเวทีเรื่องนั้นมาให้พี่เล่นในโทรทัศน์ทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยถือว่าเราได้เข้าวงการโทรทัศน์จากการเล่นละครเวทีและในขณะเดียวกันก็เพื่อนฝูงที่เล่นละครเวทีด้วยกันเนี่ยมารับเขียนบทละครให้ช่อง7ก็เลยกลายเป็นว่าเราทั้งเล่นละครโทรทัศน์ด้วยแล้วก็ในขณะเดียวกันก็เขียนบทละครโทรทัศน์ให้ช่อง7ด้วย
ครับ สมัยตอนที่เด็กๆนะครับพี่ปุ้ยชอบเรื่องของการแสดงไหมครับ
ค่ะ ไม่ชอบเลยเหมือนเราไม่ชอบแต่จริงๆแล้วเราทำเยอะมากเลย <laughs> จริงๆก็เวลาแบบว่ากิจกรรมที่โรงเรียนอะไรกันก็จะทำตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะทำแบบเราเป็นคนคิดด้วยก็แบบว่าตอนนี้เราอยากเล่นไอ้นี่เราก็จะไปเสนอครูว่าเราอยากเล่นไอ้นี่เขาก็ให้ทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
เช่น ตอนสมัยเรียนเนี่ยนะครับพี่ปุ้ยถือว่าเป็นหัวโจกในกลุ่มเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชายป่ะครับ
ค่ะ เป็นค่ะแต่พี่อยู่โรงเรียนผู้หญิงล้วนนะคะ
ดูเหมือนจะเป็นแบบ
ใช่ใช่เป็นแกนนำปัจจุบันก็ยังเป็นแกนนำอยู่
แกนนำนะ <laughs> ณตอนนั้นเป็นยังไงครับ
ชอบเล่นอะไรครูยังไม่มาก็ออกไปเล่นหน้าห้องมันเป็นความสนิท
เล่นอะไรฮะ
อะไรก็ไม่รู้เล่นตลกทอล์กโชว์ไปตามเรื่อง คือพี่เนี่ยเป็นคนที่มีหลาย part ในตัวเองมากนะ
ครับ
ถ้าอยู่กับคนสนิทเนี่ยพี่จะเป็นแบบว่าเฮฮาแต่ถ้าอยู่กับคนไม่สนิทปุ๊บเนี่ยพี่จะนิ่งมากจนแบบว่าบางคนก็บอกว่าเรียบร้อยบางคนก็บอกว่าหยิ่งบางคนก็บอกว่าดุแล้วก็ part ดุเนี่ยมาก ดุจริงๆดุค่ะเนี่ยพี่ถือว่าถ้าสรุปตัวเองเป็นยังไงเนี่ย
เพราะว่าส่วนใหญ่จะและดุจริงป่ะครับ เป็นคนดุ
ยากมากเลยจริงแบบเด็กในกองอะไรก็จะกลัวกลัวประมาณนึงเพราะว่า ดุ
แต่เวลาอยู่กับเพื่อนฝูงอย่างนี้ที่คนสนิทหน่อยก็จะเฮฮา
ใช่จะเฮฮามาก
อ่ะอย่างนี้เท่ากับผมสนิทกับพี่ผอูนแล้วสิครับ
มันเป็นการแสดงอะค่ะ
<laughs> ชอบบทเรื่องอะไรมากสุดที่ตัวเองเขียน
ชอบเรื่องมารยาริษยาคือตอนนั้นกระแสดีมากเขาโทรมาเขาอินกันมากเป็นแบบว่าด่าทอแบบว่าดิฉันเป็นอาจารย์ที่สอนเด็กต่อไปยังไงคะ <laughs> ถ้าคนทำดีแล้วไม่ได้ดีคนชั่วมันได้ดีแล้วเป็นอย่างนี้เยอะมาก